โอ้มีขนมไว้ เอาน่ารักหน่อยนะน่ารักหน่อยน่ารักหน่อยทำไงน่ารักทำไง เนี่ย นั่งเคียงที่นี่คนถ่ายรูปไหม เหลือเสือเลยมั้ย นี่ไหน มันหกแล้วหกแล้วสิ
มีขนมหลายเนาะ
นี่ไอ้ผู้ชายมันมา โอ้ยทำไปได้เขาไปได้
เออไปไหนเออไปไหนเอาวิ่งอยู่ข้างบนนี่แหละบัดนี้ เอา เอา
เอาจี้มาหาน้องหน่อย
เอา ฮะฮะฮะ ฮะนั่น
มานี่โนโนมานี่
นั่นนั่นนั่น
มามานี่มา
น้องอยู่นี่ลูกมา พาน้องมานี่ครับ
สวัสดีอีกรอบค่ะ
มาเร็วๆพามานี่
พาเด็กหน่อยมา ขอพร ปู่ย่าให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่หามันยากหามันไปหันไปนี่บ่ได้มา ถึงสิเฮ็ดผับป่าถึงสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยสิย่านบ่ได้มาไง ก็เลยมาก่อน
นี่เล่นกับน้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปเล่นกับน้อง
ไอทิศไอทิศ <laughs> มันเหนื่อยนะลูกนะมันเหนื่อยนะ
ไปหาน้องหน่อย
มันเหนื่อยนะเอาขอขอขอพี่พลอย แบ่งให้น้องไหมลูก
แบ่งน้อง
โน เอาขึ้นเอาขึ้นไป
หมดแล้วเหรอลูก
เอาขึ้นเอาขึ้นเลย
ไม่ต้องไปไม่เอาทิ้งให้
อ่าโอเค โอเคเก่งค่ะเก่ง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  เก่ง
เข้าไปมานี่
ไอ้ว่ายดอก
พาน้องออกมาลูก
ไอ้ก็ดีใจ
มาลูก
แม
อาที่อย่าพาน้องวิ่งสิ
่ ไอ้ก็วิหมองอยู่
มาลูกมาไม่ไป
เอาเออเอามาให้แน่ <laughs> น้องเพชรได้หน่น้องเพชร โอ้ตะกี้แล้วว่าหันในเห็ดอันนี้
มันกัดท้องกินไม่ได้ค่ะ ไม่คือแบบอยากกินน้ำไม่
ไม่
มันกินไม่ได้มันกัดท้องค่ะ
จ๋า โอ้แตนมารับหน่อยยายแตนมารับหน่อย ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อค่ะ โอ้ยเพื่อน เพื่อน ยายแตนมารับหน่อย
โอ้คือสินอนนี่สินอนหมดแรงอยู่
หนูไปลงทางเก่าไป
อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว
อีหล่าไปลงทางเก่าผุนแล้วพุ่นพุ่นพุ่นกลับกลับขึ้นไปเออกลับขึ้นไปเด้อลูกเด้อเออนั่นละไปโอ้ยบอกง่ายให้
ก็ไม่ต้องพาน้องวิ่งตัวเนาะ
ไปลงทางเก่า
อาที่ไม่บอกว่าอย่าวิ่งน้องเหนื่อยนะนะ เห็นไหมน้องวิ่งตามตูดเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้อยเบบีเบบีดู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 ใครมาเบบี โอ้ยจับไอ้โอ้ยยาน <laughs>
อาตี้น้องน้อง น้องพลอย
นั่นไง นั่นน่ะดูน้องดูน้องนั่น ว้ายดูน้องสาว เออน้องสาวโอ้ยขนมไปป้อนน้องเด้อ
น้องกินไม่เป็นค่ะ
น้องยังไม่กินลูก โอ้โอ้พูดโอ้ยไปลูบหัวน้อง <laughs> อ่ะเอาโอ้ยพูดผู้เดียวขนมป้อน น้องยังกินไม่ได้ค่ะ
น้องกินไม่เป็นค่ะ
แม่ไอ้ายได้กินขนมปะน้อนี่เนาะ
เที่ยวบุคคล
อัน ย่านมันหอดมือหลายมือแล้วมันสิอังมันสินั่นไหมแม่ คนเทิงก็สิมีงานมีหยังก็สิได้ ได้ขึ้นหอดย้ายมือนี่ ขึ้นหอดยายติ๋มมาหาเลย
เจ็บเงี้ยวเงี้ยวทั้งพอ
ยายติ๋มก็ขึ้นหอดเท่านะ
อาตีไปวิ่งได้กับน้องคะ
ออกจากจอเรดาร์ไปแล้วพี่น้อง เอ้ย มึงเนี่ยมองมันจะไปดีดิ อ้ายเศร้าไปล่ะอ้ายแล่นนี่น้ำกันสิ
อาตีอย่าพาน้องวิ่ง
ระวังนะระวังนะนี่อันตรายนะเนี่ยหนูลงทางเดิมหนูไปลงทางเดิมน้องเพชรไปทางเดิมพูดไปลงทางผุนเลยไปลูกไปไปลงทางผุนเด้อไม่ต้องมาลงทางนี้ เจ้าเจ้าฟังข่อยรู้เรื่องบอ บอเจ้าไปลงทางพูนกลับขึ้นไปเออไป ไปเลย เออไปจูงอ้ายไปลูกหลานเด้อจูงอ้ายไปปุ่นนุ่นนุ่นไปจูงอ้ายไปทางพุ่นเด้อ
น้องวิ่ง
เออนั่นนั่นนั่น
อย่าพาน้อง
นั่นโอ้ยได้เลี้ยงหมดทุกคนอยู่พี่น้องเลย
เหนื่อยลูก
พี่เหนื่อยไหมถามหน่อย
โอ้ลงเนิน
เออ ตีบ่ต้องห่วงเด้ นางเอกข่อย ไปลงมา ไปลงมาเดี๋ยวปุ๊บลงไปเดี๋ยวพาไปดูปลา โอ้ตามมานี่ลูกลูกตามมาแล้วนั่นสวัสดีค่ะเร็ว ไปหนุนหนุนนั่นไง มือเดียวมือหนึ่งไม่ว่าง เออ กลับ พี่พี่กลับเนาะพี่กลับบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายเออบ๊ายบายพี่แล้ว
นั่น
อืมเห็นไหมเหนื่อยเหนื่อยดูดูหนูหนูนู่น
เดี๋ยวมันตก
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ดุนดูตามาแล้วตามาหาแล้วสวัสดีจ้าก่อน ไม่โนได้ไงไม่ไปไม่ไปอุ้ยข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมีมีมีตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่ข้างล่าง
ย่านยังเป็นบ่ละแม่
ย่าน นี่แหละตุ๊กแกนี่แหละ
ย่านบ่นั่น
นี่แหละกับแกนี่ นี่เพื่อนนี่
มีมีแน่ย่านบ่
ตกไปตกไปไปไป ไปทางนี้ไปทางนี้นี่มันจังมันถึงบ่อนั่น ไปทางนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บายบายจะไปไหนบายบาย
ฟัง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  เออน้องน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับน้องหน่อย
บายบายน้อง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 น้อยจับน้องหน่อย
อุ้ยน้องก็มีแต่จังเด้
เก่งเก่งออกงานก็พอเก่งหลาย
เออ บ๊ายบายเออเออ อ๋อตรงนี้เหรอลูกอ๋อ no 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 no
ลงทางนี้เหรอลูก แล้วหนูอยากลง
ไปไหนลูก มันไปถ่ายรูปกับน้องหน่อยไป
โอ้ ขาขาน้อง
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นไป เออดูดูดูอะไรอะไรน้องอยู่เนี่ย ท้องน้องดูน้องจะยิ้มนะ
น้องเพชรน้องพลอย
ดูน้องจะยิ้มนะนั่นแน่ <laughs> น้องยิ้มแล้ว แม่อยู่เพชรบูรณ์
ปล่อยได้ไหมคนนี้
พออยู่อันบัวขาว
ปล่อยเลย
ขนมปอนละเอาให้พี่กินหน่อยลูกให้พี่กินหน่อย
เห็นไปเต้นเงี้ยวเงี้ยวน้ำพอพายุคือได้มาเที่ยว
เออเออเออ เออเออดูแบ่ง ดูแบ่งขนมให้พี่เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขึ้นเวทีไปเต้นน้ำพอเงี้ยวเงี้ยวอยู่ เก่งหลาย
อืม
มาโมน่า
เออเออ เออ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 ผู้ผู้ยิงวะ
ค่ะ สอนน้องเจ้
ผู้ยิงเดี๋ยวนี้อะไรหนูยิ้มแม่เด็กน้อยอะอายิ้มแม่หล่าว่าบ่ายปูติลูก อ๋อน้องน้องทำอะไรอ๋อน้องนี่ไงโอ้ยน้องก็ชอบกล้องนะเนี่ย บอกบอกตาก่อนไปไปหาไปหายายก่อนนะ ไปหายายก่อนนะคะ เออหวัดหวัดดีจ้าตาก่อน จ้าเออ เลยตา อยากได้ไปฮับเลยฮับ มาแล้วค่ะ จ้าอยู่กับยายหนูพอดีกินก๋วยเตี๋ยวอยู่คอยขึ้นฮอดเจ้าพอดีพะนะพ่อ ไม่สันดอก คอยกับม้ากับตาเล่เลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนาน จึ๊บนาน อันนี้สวยไหมลูกย่าสวยไหม ย่าสวยไหม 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 ย่าก่อนลูก เอาขนมให้ปลา อ๋อ ขนมมันจะมีขนมเลย มันจะมีขนมอยู่นะ
มันมีอยู่มันขึ้นอยู่แต่ว่าให้ได้ไหมเห็นบอกให้อาหารปลาได้ไหม
ได้ได้เขามีมีขนมญี่ปุ่นขนมปัง
ได้ครับ ถ้ามีขนมปังก็ให้ได้
มีขนมมาเอง
อ๋อได้ได้จ้ะ
ได้ครับ ได้ได้ครับ
<coughs> ได้ค่ะที่ทางนี่นั่นปลาติดขึ้นทางนี่
มันจะมาจะขึ้นนั่นครับ ข้างไหนไม่ไหว
ทางไหนค่ะ
ก็ ทางมันขึ้นครับ
โอ้นู่นนู่นนู่น
ขึ้นมูขึ้นมู
ปลาไปดูปลาไปดูปลาฝั่งโน้นกัน นู่น
แบ่งให้น้องให้น้อง
เอาคนหนึ่งนะพ่อพ่อเอาคนนั้นเด้อ
ป้าคือเก่งเนี่ยบ่ยานหยังเลย
บอมีแนวย่านค่ะ ในจุกโลกป้านี่ไฟนี่พูดน่ะนั่นไงหมายางหนุนๆมาแล้วมาดูปลา นี่
นี่ไงปลาอยู่นี่
ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ นั่นน่ะเห็นไหมลูก อ่ะ
เอาหนูเอาให้ปลา
เอาหนูเอาแบ่งแบ่งครึ่งกันหน่อย
ครึ่งแบ่งครึ่งกันด้วย
โอ้โห ดูดูดูปลามากิน นั่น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 อู้ยไปญาติไอ้โอ้ย
ฉีกฉีกฉีก
พี่พลอย พี่พลอย
ฉีกเป็นชิ้นนี่
น้องเพชร
เอาขนมอันนี้ นี่ก็แต่นิ่ม หนูให้ฉีกเป็นชิ้นให้มันสิลูกนี่
นั่นนั่นฉีกฉีกฉีกออก เห็นไหมหนูไม่ฉีกก็ไปเลย
ใจเลยเป็นแผ่นน่ะ
เฮ้ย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 เห็นปลาบ่ลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีใจน้องเพชรดีใจเห็นปลา เอาฉีกน้อยๆฉีกน้อยๆฉีกออกฉีกออกให้น้องแบ่งให้น้องลูก แบ่งให้น้องลูกระวังน้องน้องแย่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่ง
เอ้ยมันก็ท่านยังไงเนาะ แต่ว่ามันกินเก่งอยู่นะเนี่ย
ใหญ่เด้ ตัวใหญ่น่ะขึ้นมาคุณมึงปลาคอคุณอ่ะ
หนูให้นานๆฉีกเป็นชิ้นถึงได้มองเล่นดูนาน
เอาเที่ยงแล้วอีกให้แล้วยาย อย่าให้หมด
ยายอย่าให้หมดนะยาย
อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งกัน
เอาทีละหน่อย โอ้คุณนี่ก็เอาขนมมานี่ให้เอาปูจ้าให้ปลา
อันนี้อยู่ทางเข้าที่ไหนขนมปัง
แมนที่ทางเขา ไม่เอาจะไปหายาย มันจะค่ำแล้วอืม
ยายไม่แขก
ให้เขา
ไม่มี
ให้เขาแผ่น
มีแต่ยายหนู
แบ่งให้น้องด้วยหน่อยเอาแบ่งให้น้องโอเค เอาโอเคแบ่งให้น้อง เอาให้น้องชิ้นเล็กๆนะแบ่งให้น้องด้วยด้วยนะ โอเคเก่งมากฉีกเป็นชิ้นฉีกเป็นชิ้น มีฉีกเป็นชิ้นเข้าใจไหมคะ กี่กี่ขวบแล้วนะคะ
อ่าเดือนหน้าก็สองขวบค่ะ
เก่งแล้วเนี่ยโอ้ยโกรธเก่งสุดเบิดเท่านั้น
เออไอ้ายดิไอ้ายแจ็คขวบแล้ว
สี่ขวบแล้วค่ะ
ตี
เอาหนู
ที่หัวกระทำนี่
เออ
ที่ขวบหัวกระทำ
สี่กับสองพี่น้อง
ใกล้ๆกันเลย
เขาโดนเลี้ยงอีกก็สิบยี่สิบปีอย่างเงี้ย มาล้างของสู
เอ้ยไอ้ายหัว
ใจยากเนี่ย
ง่ายไม่ยากหรอกคนละแป๊บเดียวได้ก็ง่าย โอ้ยกลัวกลัวกลัวอะไร
เด็กๆน่ารักดูยังไงก็ไม่เบื่อ ที่แรกยามยาวาสิบ่เมียวาสิพายามาดิมือนี่แต่ว่าเราเฝ้าเมียยาแปน พาเรามาไหว้
แย่งกินเลย
ขอพรปูกัน แม่แม่แอนว่าไหว้ขอพร
กินตัวเมื่อกี้
อืม
มันปีนขึ้นมากินเลยเมื่อกี้
นี่มัดสุดป่า
มันตะแคงมากินอ่ะมันตะแคงขึ้นมากินอ่ะ
<laughs> อ๋อป่าตะเพียนถือว่าจ้อยอยู่เพราะมันเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
โอ้หมดแล้วเหรอคะโอ้หมดเลยปูจ๋าหมดเลยเอาทิ้งขยะให้ย่า
ย่า
เรียกคุณย่า หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
บาย
อ่ะดูดูดู
หมดแล้วหมดเลย
ดูดูดูหมดแล้วค่ะ
<coughs> พูดน่ะ พูดน่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันเพิ่งมาเนาะดีหน่อยตัวน้อยมันได้กินถ้าไม่งั้นเสร็จตัวใหญ่หมดเลย
อืม อืม ปาด
ปลาดุกแข็งนี่ก็แบบโอ้
ฮะ บ่ไม่หรอกลูกปะ ไปเราเดินไปเดินไปฝั่งโน้นกันเนาะคุณเนาะ
จะเอาให้ใหม่นะ
ไปไปดูน้ำตกกันตาไปไปดูน้ำตกกันลูกไปนู่นนู่นนู่นน้ำตกไปไปพี่ไป ไปพี่เออพี่พี่พี่มามา มาเดินผ่านนี่เลยเร็วมาเดินผ่านนี่เร็วเดินผ่านน้ำเลยหนูเดินไปแบบ นี่เดินเดินไปตาพาไป ตาพาเดินผ่านไปเลยตา
อ่าหนู
ปาปาปาลูกไปนู่นนู่นไปไปขี่ม้าไปขี่ม้าไป ไปขี่ม้านู่นไปขี่ม้าแล้ว
พ่อมันเป็นเรื่องใจนี่นะ
อันยุบัวขาวแม่ <laughs> เปียกเปียก เปียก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  เปียกเปียกเปียกโอ้เปียกเปียกโอ้เปียกเปียก <laughs> เอ้ย ไม่เป็นไรทำเองนี่หนูทำต้องทำเองหนูต้องทำเองยังไง อ๋อลงบ่ ปึ๊บอ่ะไป เฮ้ย <laughs> ระวังนะ ระวังขา เออเออเอาขี่ขี่พี่พลอยมาขี่พี่พลอยมาขี่คนละข้างแล้ว พี่พลอยขี่ฝั่งโน้นอ่า พี่พลอยขี่เลยเอาขึ้น ขึ้นได้ไหม อ่ะขึ้นขึ้นอ่ะ เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเดี๋ยวกลับกล้องก่อนเด้อพี่น้อง เด็กเพิ่งจะขี่ได้ อึ๊บ อ่ะพี่พลอยนั่งตรงนั้นนะ พี่เพชรนั่งตรงนี้คนละสิบสองจุดหนึ่งพอกันพี่น้องเอา เออได้ไงเอาขาเอาขาใส่ด้วยเอาขา ขาเอาขาย่างนี่แม่เอาขาย่างเอาขาย่างพื้น เออนี่ไง ฮึด ฮึดนี่ไง นี่ไงนี่ไงเอเอ เอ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  เอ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  จะลงบอกนะอย่ากระโดดนะคะ ต้องบอกยายนะคะถ้าใครจะลงนะคะ ขอเสียงนะคะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยค่ะ จะลงใช่ไหมโอเค พี่พลอยลงไหม ปึ๊บอ๋อจะอ๋อเฮ็ดให้น้องขี้ให้อ้ายขี้ โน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  นี่จะแกล้งโทรศัพท์ย้ายไปคน ถ้าปลานี่ปลา นี่ปลาลูกปลา นี่ ปลา เสียงเพลงว่ามันเสียงเพลงอยู่นี่ไหม ปะ สิไปตีร่างกายโอ้คือพ่อมามาเล่นกับไอ้ายตะกี้เนาะเอาโอ้ตีร่างกายพี่น้องเบิ้งเบิ้ง อ้าวไหวไหม ไหวไหม ระวังระวัง ระวัง ระวัง ตาไปไหน ดูคนนั้นโอ้ ไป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  ไปหายายกันก่อนแล้วค่อยมานะลูกเนาะ เราไปดูนกตรงนั้นน่ะนกนก นกกับไอ้นั่นน่ะ มาเราไปดูนกไปดูนกฝั่งนี้ระวังระวังอุ้ย โคตรเสียวเลย ค่อยๆไปแน่ลูกไปแห้งมันเจ็บ ลูกเอ้ยลูก ไฟสิออกสิเปิดไฟแล้ว ดูเดิน ประเภทใส่งานนี่ต้องใส่คุณเพชรแต่คุณเพชรนี่ไว้ปุ่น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 ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยห้องน้ำชายมา ห้องน้ำผู้ชายมาเฮ้ย <laughs> เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ไปเออโอ้ยขันเขียวย้ายกัดไข่ ฮะ ฮะ ยังก่อน
เตรียมไปปูหน้าบ้านนอกดาว พี่พี่พี่
มามามา
โอ้ยแลนมาเอาพี่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงมาแล้วนั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อกอดไอ้ นั่น โอ้โอ้โอ้ยมึงเจ้าเบิ้งคุณ
แล้วลูกบอลมาใส่
คุณน่ะฮะ
ลูกบอลมาใส่
ของผมนี่แหละ
ลูกบอลของ
ตาดีจ้ะ
จับไหมพ่อจิ๊บ
มาลุงขอนะ
ลุงขอเลยเร็ว
ลุงก่อน
เอาให้ลุง
ลุงเอาให้ลุงก่อน
โอ้ ยขอมือไม่ใช่ขอมือ ขอลูกบอล
เอาให้ลุงก่อนเร็ว เอา
โอ้ยเป็นไหนเป็นไหน
เก่งมากเก่งมาก
แรงมาก
อ่า
ไปละไปลุงไหม
ไปออกกำลังกายหน่อยค่ะ
ไปรดน้ำต้นไม้
โอ้ขอ ขอ
เอาถ้าเล่นเอาไปไว้คืนที่บ้านโอเคไหม
เออ หัวพ่อตายหัวตาย
น้ำเดียวหาเรื่อง
ไปรดน้ำกับลุงไหม
ไม่ไม่ไม่ให้ลุงไปให้ลุงไปให้ลุงไปมันจะตกน้ำ
บืนบืนแล้วบืนบืนแล้วนั่น บืนบืนแล้วนั่น
เฮ้ย
เฮ้ยถอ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 ย เออถอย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  เออเออเออ
อะ
อะไร
มามามาไปเอาที่บ้านมามาไปเอาที่บ้านไปเอาที่บ้านมา
ไหน
ไปเอาที่บ้านลุงมีอีกเร็วเร็วเร็ว
ไปไหน
ไปหายายหน่อยยายอยู่
อ๋อ
ไป เอามาข้างนี้แม่ อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เทอีกแล้วคุณ
ไม่ใกล้เลย
เหรอ ขนาดยังไม่ใกล้นะนี่มามือนั่นนึงแม่เดือนเดียวเอง คุณอ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยร่างการงานสั่งเล็กหลายๆซะนะ
ปล่อยมาไม่ปล่อย
พ่ออย่าให้เข้าไปนะไม่ไปมามา มายายพาไปดูนกตรงนี้นี่นี่นกอยู่ตรงนี้ลูกนี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ มามา
โอ้โหขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
โอ้ขาอ่อนลูกข่อย ขาอ่อนขาอ่อนไป
ไปหาคุณยายก่อน
เดี๋ยวไปหาคุณยายก่อนลูกแป๊บนึงเดี๋ยวออกมา จู้ ไปหายายก่อนแป๊บนึง หาคุณยายก่อน ดูปลา
ตัวใหญ่เนี่ย ลูกชายคนจิ
แมน
มันจะจำว่าได้ เป็นสองคนเหมือนบ่
ชายผู้หนึ่งสาวผู้หนึ่ง
เออพวกในนั้นเป็นฝรั่ง
อืม ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง คุณคุ้นไหมคะตรงนี้คุ้นคุ้นไหมลูก คุ้นไหม หนูคุ้นไหม หนูคุ้นไหม
ยายอยู่ข้างล่างใช่ไหมเนาะ ขึ้นมาบน โอ้ยคนนั้นก็บนบน
เจ๊ มีใครไหมอยู่กับยายหนูสองคนนะ
กลัวอะไร อะไรคันตูด
ทางนี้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  เต้าแฝดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยบักยมอยู่ดากรถพุ่น แม่บักยมมาฝากอยู่แตะวันอยู่ก้นรถเอ้ยมันจะแขนหัก เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้น้องเพชร
บ้านบ้านกี่ไกลไหม
หนูอย่าแข็งแรงเกินไปลูก หนูแข็งแรงมากมันก็ไม่ดี ไปขึ้นเลย ขึ้นเลย
ถอดรองเท้าด้วย
อ่ะถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าก่อนอ่ะถอดเออนั่งลงอ่ะถอดลูกถอด อ่ะถอดนะ อ่ะถอดรองเท้าลูก
ถอดรองเท้าก่อน
พี่พลอย
คอย
อ๋อเคาะประตูก่อนเออ
ทานเถอะวะ
มาตรฐานเอานั่งลงเคาะอ่ะก็ติดอ่ะ โอเค โอ้
ยายได้ยินนะเคาะประตู
ย ยายได้ยินแล้ว เสียงเคาะประตูแล้ว นั่น
มาตรฐานบ่
ดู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 คุณยายทำยังไงนะถ้าเจอคุณยายเออเคาะเจอคุณยายทำยังไง เจอคุณยายทำยังไงลูก ไหนทำยังไงลูกทำยังไงเจอคุณยายทำยังไง
สวัสดีจ้าคุณยาย
ไหนเจอคุณยายทำยังไงเออ
เก่งมากป้า ด
ไลฟ์สด
โอ้คนสวยคนสวย
ไลฟ์สดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คนคุณยายก็สวยนะเนี่ย
นี่คุณยายไปสระผมมา
เออ คุณยายหนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าเพิ่งมาติเนี่ย เจ้าเจ้าก็เพิ่งมาคือกันวะ ป้า เฮ้ยนั่นล่ะเห็นบ่ส่งกระแสจิตไปหาค่อยเนาะ ค่อยก็อยากมา
ใช่ละไปทางไหนได้หรอ
เดี๋ยวนี้แหละ
แม่ติ๋มครับ
สวัสดีค่ะถอนสายบัวเลยสวัสดีค่ะ
คือรอ
ขออนุญาตถ่ายบ้านงามนะคะ
คักรอเนี่ยแท้ ครับ มึงก็ยังล็อกให้ล็อกเนี่ยให้
เจ้าออกมามันสิต่ำเล็กน้อย
อย่าไปเล่นของคุณยายนะ
สบายดี
สำบายดีจ้า
นี่นะลูกนะ
จะมาฮอดบ่ถึงแม่
มามาคนมือเดีย
หึ
เลี้ยงร้าน
โอ้
ใช่ไหมคะโอ้เห็นตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ตรงหน้าพุ่นน่ะ
เห็นของเขาสี่ปี
เอ้ยไปจับปลาคอหน่อยเพิ่นได้เพิ่นน่ะ
เห็นของเขาสี่ปีนึงท่านในซอยเจ้าของไหนอยู่ไม่
เออ
นะ
พ่อเนี่ยมาตั้งโทรศัพท์เนี่ย
เก่งค่ะ เออ
อ๋อ
เพิ่นเอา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 นั่งกันปะเละ
โอ๊ยโอ๊ยไหนไหนไหน
นั่งกันปะเละนั่งกัน
ไหนไหนหนูเป็นไงลูกหนูเป็นไง
เออหัวส้นหัวส้น
โอ้หนูโอ้ชนเหรอลูกโอ้มามัมตา
เอามามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมา
เออ หาน้ำหาทางให้เพิ่นปะเละกินนะลูก
โอ้ยโนโนคุณยายนี่คุณยายไงเดี๋ยวเขาอยากเขาอยากกินนมเขาอยากกินนมอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะลูกอ่ะ
มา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 
เขาอยากกินมามามเขาเดินตั้งนานแล้ว เอา
เอา
ตาเอาใส่เอาเอาให้กินก่อนก็ได้
พี่ต้องนอนพี่แล้วพี่มากินกันไหมนอนนอนกินจ้า
ให้กินก่อนก็ได้ นั่น
ใส่ของครับ
นอนนอนกับพื้นหญ้านี่
โอ้ยายติ๋มก็ไปอินเดียเพิ่งมาเมื่อวานนี่
เอาตี
เออ
ป้า
เนี่ยว่า
จ้า
อินเดียเพิ่งกลับมา
ขอบคุณค่ะ
บ่เคยบ่ได้คิดบ่ได้ตั้งใจแม่ย่างมาปลาเขาไปได้กำไย พี่
เดียวว่าแต่ปุ่นสิ
ครับ
มามามานอนกินลูก
มือวาน
อะไรนะลูก
จะไปท่านไปอยู่บ้าน
งั้นแล้วก็กล่องอู้ดูคนนั้นขึ้นไปนู่นแล้ว
ไปเงี้ยเงี้ยเขาเงี้ยหนัก
โอ้ ได้ไลฟ์ไปได้เขา
เด็กลอยก็สอบแบ่งหักเอียงอะไรเหลือเก้าสิบ
นี่อะไรไม่รู้ดอกไม้
ไอ้นะแปดตอน
ดอกไม้เอาเอาเอาไว้เอา เอาเอาเอา
โนโนนะ
เออดอกไม้
เออโนนะโนนะโนไม่ได้นะยายดูดูดูเขาทำอะไรน่ะ
ของเงินเด่นเมื่อวาน
ของเล่นเหรอคะ
เล่นเล่นเลยลูกเล่นเลยของเล่นพี่
อ๋อ
ของเล่นพี่
ไม่ถ้ามีอันเดียวก็คือนี่ไงถ้ามีอันเดียวเกิดเกิดปัญหานี่ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยายจะทำให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาสองอันเลยใช่ไหม
แป๊บหนึ่ง
เออ
จ้ายัง โอ้
จ้า
ได้ของเล่นแล้วมาเนี่ย
ตอนนี้อ่ะกินนมลูกอ่ะ
จ้า เอาเปล่าเลยบอโน่โน่เลย
โนโน ไหนขอขอ
เอา
เอาแล้ว
เอาเอาเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาเหรอมาเนี่ย
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะหาให้อีกมันมีของเล่นอยู่ไหนวะ
ไหนไหนยายดูก่อนไม่ไม่ยายไม่เอายายจะดู ย่านเอาให้อ้ายย่านเอาให้น้อง
กล้าใกล้ร้านเด้อเป็นวัดเด้อ
โอ้ว่าเป็นน้องสิเนาะว่าเป็นหลานสิเนาะเสียวัดมาใส่น่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ฮะ
นั่งก็ออกไป
มันบอก
ผมสุดท้ายผมเอง
เป็นกันครบ
เป็นครบบ้านแล้วค่ะตอนนี้
ผมเขาวัน อะไรเขาเราเอ้ยมาลัง
เออ
ล้างจมูกทุกวันเลย
เขาแล้วน้ำ
ก็พอตาเมียมาเถอะ
ค่ะตอนนี้ แล้วก็กินยาเมื่อวานนี้ไปฉีดยา
จะกินบ่นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาจะอุ่นให้
กินอยู่จ้า
กินเนาะเตี๋ยวเป็ดเนี่ย
เจ้ามัน
เอาเถอะ
เอาตัว
อ่า
ไหมไหมไหมพ่อเห็นไหมพ่อไม่ทันเลยเห็นไหมพ่อเอาโอ้ได้ยายพาไปเอาเลย
แบ่งแบ่งกันเล่นด้วยกันไหมลูก
โอ้โอ้โอเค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  เออขอนี่เอาเดี๋ยวลูกขอนี่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวยายพาไปเอายายพาไปเอาลูกก่อนโอ้ยดูของยายติ๋มยายติ๋มมีอะไรนะ
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่
ยายติ๋มบอกก่อนขอก่อนยายติ๋ม
โอ้ยอ่ะโอ้ยแย่งกันเนาะ
แย่งใช่แย่ง
ยายหายังไงเนาะป่านนี้
เดี๋ยวหาที่ที่มันแปลกแล้วเขาจะทิ้งตรงนั้นแล้วเขาจะมาเอาเหมือนเดิม
เออ
บอกไหมเอา
นัวก็ได้
เล่นเป็นไหม ทำเป็นไหม ตาทำตาสอนตาสอน อันนี้ทำยังไงวะ อันนี้ทำยังไงโอ้หยอดเหรียญแล้วก็กดปุ่ม ปุ่ม นะออกมาแล้ว ออกมาแล้วเลย
งานก่อนนะ
เอาเอามานี่
อยู่ดีนี่แห้งไปที่แต่เจ้า
เอากูได้ไลน์ก็กันมาเนี่ยเอา
จ้า
คนละอันมือเดียว
เห็นไหมเห็นไหม
คนละอัน สุดยอด
เพราะแต่เห็นถือตะกร้ามานี่เด้เขาเอาเอากระลาน ว่าดีคักวะ
เป็นไงเขาเล่นน้ำนี่
เออให้เขาเล่นน้ำ
แหมของเล่นทั้งนั้นเลย เอาอันไหนเบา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  ถึงเขาจะถึงว่าเด็กน้อยมันก็จะซื้อของแพงให้เนาะเรียนแป๊บเดียวมันก็เบื่อ
แมน
เรามันก็จำได้อีกที่บ้านเลย
แม่อยู่เพชรบูรณ์พ่ออยู่บัวขาว จ้า
นับนับนับ อะไรอะไรเข้าตูดอะไร อะไรไม่มีออกแล้ว ออกไปแล้ว เอานับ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 ช่วยกันนับช่วยกันนับนะ
มือแสดงงานรุ่งวันที่แปดอยู่อุดรจะได้ไปบ่
ไม่ค่ะ
อืมของหนูบอย
เราจะตักกิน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 
ได้ว่าจะไปเบิ่ง
คนหลายกว่าคักเลยสิ
คนหลายงาน
กดตรงนี้
หาหม้องจอด
นี่ไง
รถบ่มีงานทุ่งศรีเมืองอุดรนะไปกันที่วันที่แปด
กดตรงนี้นี่
ใจเกินร้อยคนทั้งเดือน
เอ
อืม หาหม้องจอดก็บ่ได้ชวนเพิ่นอยู่อีกอยู่ บัตรร้อยแปดสิบบาท
โอเคนะคะ เด็กๆมาถึง อ่า บ้านคุณยายเรียบร้อยก็
กดกดกด กดแล้ว
จะปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะจะพาเด็กๆเล่นก่อนนะคะ
มันมันได้กินมันได้กินมันได้กินอาหาร เอาเอามือกวาดใส่นี่ไหม
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามารับชมยายแตนเด้อ บ๊ายบายยายก่อนลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยลูก นี่ทางนี้ทางนี้โอ้เล่นโอ้พี่พี่น้องเล่นอันนี้คักนี่เบิ้งกบเออเล่นกบเลยอยู่เลยพี่น้องมัน
บายบายก่อน บายบายก่อนบายบายก่อน
นั่นนั่นนั่นเออ บาบัมบาบัม
มิดบ้านบ่มีคน
มิดบัด มิด